เรียนคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ข้าพเจ้า นายสิทธิชัย อุสาพรม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ โรงเรียนพนาวุฒาจารย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ขอนำเสนอข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการฟังในรายวิชาภาษาอังกฤษ กับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะการฟังในรายวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เป็นประเด็นท้าทายที่ต้องให้ความสำคัญ เนื่องจากนักเรียนมักมีปัญหาในการเข้าใจและประยุกต์ใช้ทักษะการฟังในบริบทของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบเดิม ที่อาจมักไม่ทันสมัย ไม่ครอบคลุม การใช้เทคนิคการสอนแบบ Active Learning จึงเป็นวิธีการที่เหมาะสมในการกระตุ้นความเข้าใจของนักเรียน และเสริมสร้างทักษะการฟัง โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สามารถช่วยให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ในการฟังที่หลากหลายและเป็นประโยชน์ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล การดำเนินการให้บรรลุผลทักษะการฟังรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีประกอบการฟัง และรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้น มีขั้นตอนสำคัญดังนี้ 1. การใช้สื่อเทคโนโลยี ครูใช้สื่อเทคโนโลยี เช่น วิดีโอ และแอปพลิเคชัน ฝึกทักษะการฟัง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการฟังในสถานการณ์ที่หลากหลายและน่าสนใจ 2. การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น การทำงานกลุ่ม การแสดงบทบาทสมมุติ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการฟังและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ 3. การติดตามความก้าวหน้า ครูผู้สอนติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนผ่านแบบฝึกหัด กิจกรรมต่างๆ เพื่อประเมินทักษะการฟังและกระบวนการคิดวิเคราะห์ และนำไปสู่การแก้ปัญหา 4. การแก้ปัญหาในระหว่างการพัฒนา ครูผู้สอนนำปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหาร หรือครูผู้สอนกลุ่มสาระเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ ผลลัพธ์ประเด็นท้าทาย ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนพนาวุฒาจารย์ จำนวน 198 คน 80%มีความสามารถในการฟังภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น จากการเรียนในรายวิชานี้ นอกจากนี้ผลของการทำแบบฝึกทักษะการฟังยังแสดงถึงความสำเร็จในการใช้เทคนิคการสอน และสื่อการสอนที่มีประสิทธิภาพในระดับที่น่าพึงพอใจ
ยังไงครับสิครับสิครับบทสรุปครับ เขียนวัตถุประสงค์ครับ How do you spell the word lazy? L E Z Y, correct. How do you spell nervous? How do you spell habit? How do you spell cheerful?
ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ
Answer.
ผลจากการแก้ไขปัญหา
Answer.
การใช้เทคนิคการสอนเพื่อพัฒนาทักษะการฟังในรายวิชาภาษาอังกฤษ
Number 7.
สามารถทำได้โดยการนำเทคนิคการสอนแบบ Active Learning มาใช้ ซึ่งเทคนิคนี้ทำให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้มากขึ้น นอกจากนี้การใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อการเรียนการสอน เช่น การใช้แอปพลิเคชันสำหรับฝึกทักษะการฟัง การใช้วิดีโอและเสียงจากแหล่งข้อมูลต่างประเทศ หรือการใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์เพื่อจำลองสถานการณ์การสนทนา สามารถช่วยให้นักเรียนมีประสบการณ์การฟังที่หลากหลาย และเพิ่มพูนทักษะการฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Answer. Listen. Listen.
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ